เรื่องดีๆวีแชร์วันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความใจดีของชาวบ้านครับชาวบ้านอยู่ที่อำเภอขามทะเลสอที่โคราชนะครับเมื่อจู่ๆเนี่ยนะครับในพื้นที่มีชายชาวเกาหลีเนี่ยเครื่องร่อนตกลงมาครับชาวบ้านเข้าไปช่วยเหลือแหมภาษาก็คนละภาษายากลำบากสิ่งที่ต้องใช้ภาษากายและภาษามือครับ
แต่ค่อยก็ทำไม่เป็น
จะกลับไงล่ะทีนี้
ว่าแล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคลิปที่ผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าสาธิตเรียงสันเทีย โพสต์ถึงเหตุการณ์ที่พารามอเตอร์เนี่ยร่อนลงจอดฉุกเฉินนะครับบริเวณทุ่งนาที่บ้านบึงอ้อที่อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 14 เมษายนที่ผ่านมานี้เองนะครับก็จะเห็นว่าชายวัยกลางคนที่กำลังก้มลงเก็บร่มชูชีพยัดใส่กระเป๋ากลับคืนสังเกตอาการภายนอกดูไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนักชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์จึงเข้าไปสอบถามครับแต่ด้วยความที่เป็นต่างชาติแหมสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง วิธีการก็คือใช้ภาษากายใช้ภาษามือเป็นหลักละครับจนกระทั่งมาทราบภายหลังว่าอ๋อเขาเป็นคนเกาหลีใต้ชาวบ้านจึงพาไปที่บ้านครับทีนี้พาไปไม่ธรรมดาครับ
อ๋อ
ความเป็นคนไทยพาไปถึงบ้านแล้วเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีหาข้าวหาน้ำมาเลี้ยงต้อนรับแม้ว่าจะสื่อสารกันไม่รู้เรื่องแต่ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยนะครับเขาก็พยายามช่วยกันเต็มที่เพื่อให้กลับที่พักได้โดยเหตุการณ์มาเกิดในช่วงที่หมู่บ้านนี่เขากำลังฉลองสงกรานต์กันชาวเน็ตส่วนใหญ่บอกว่านี่เป็นการลงจอดได้ถูกที่ถูกเวลามากๆทุกอย่างพร้อมแหมไปเจอหมู่บ้านนี้ใจดีจริงๆจากการตรวจสอบครับพบว่า
อาหารพร้อมเครื่องดื่มพร้อม
14 เมษายนที่ผ่านมามีการรวมกลุ่มกันระหว่างคนที่ชื่นชอบการกระโดดร่มและบินพารามอเตอร์ในจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงนะครับแต่เช้าวันที่เกิดเหตุเนี่ยมันมีเรื่องของลมฮะลมแรงมากถ้าบินขึ้นสูงๆก็เสี่ยงอันตรายอาจจะตกได้ง่ายๆซึ่งเมื่อวันที่ 15 เมษายนก็พบมีเครื่องเนี่ยลงจอดฉุกเฉินหลายจุดเหมือนกันเช่นเดียวกันกับชายชาวเกาหลีใต้รายนี้นะครับต้องมาลงจอดฉุกเฉินที่ขามทะเลสอนี่แหละครับสิ่งที่เราเห็นคุณผู้ชมครับน้ำใจของคนไทยยืนหนึ่งจริงๆนี่ขนาดพูดกันไม่รู้เรื่องนะ <laughs> แล้วก็ใช่ว่าจะใช้ภาษาอังกฤษได้ถูกไหม
อ๋อ
ภาษาเนี่ยสื่อสารกันไม่ได้เลยครับคนละภาษาแต่อะไรที่พอจะช่วยเหลือกันได้ก็ยินดีช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่
อ๋อสุดยอดเลย
ไม่แน่ใจหลังจากที่เลี้ยงดูปูเสื่อกันเสร็จแล้วเมื่อยมือไหม
<laughs>
<laughs> ต้องใช้ภาษามือสื่อสารกันอ้าวชื่นชม้ครับเรื่องราวดีๆแบบนี้ในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้านคุณผู้ชมมีเรื่องราวดีๆแบบนี้อยากจะส่งต่อนะครับผ่านเรื่องดีๆวีแชร์ของเราก็สามารถที่จะส่งมาได้ผ่านทาง
โอ
Facebook MONONews ข่าวโมโนของเรานะครับหรือที่แอปพลิเคชัน LINE Good Morning Thailand นะครับสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ